สบายดีพี่น้องสาโตคือเป็นตาตายแต่รถเนี่ยควันดำกำปีเลยพี่น้อง พอๆกันคือเก่าพี่น้องสองน้องไอริน
สามมือเอาพลังออกก่อนแก้วแก้นทั้งนะแก้วแก้นแก้นหัวขาด สาม เดือนปีสามเดือนเร่งแห้งกันก็เจ้าเร่งธรรมดา วัน
ปั่นแต่เส ปั่นแต่แต่เช้ายังบ่แล้วอยู่เข้าสี่สิบสอบกะ
บอก บอกบอกบอกคุณเอาฮะเอาบอก
บ่เราเราอันเฮ็ดอะไรก็ได้เราอะรถคันนี้นะ <laughs> โอ้ เติมตลอดว่าน้ำก็ได้
ใช่ว่าหอดอยู่ซื่อ หมอนี่บ่ได้หัวแล้ว แล้วหอดเติมอะไรเอาพ่อก็ เย็นเขา อาจารย์ น้อย น้อย
เอาคุณนุ่มเหมือนมันเยอะ ก็ไป จอดแล้วเติมน้ำมันลิ้นเลยดับก็ได้ไปเป็นครบ
เช้าเล็กๆเบิ่งยุ่มยังหลายอยู่ครับ
ได้เลย
เขาเลยบ่ได้เติมยังหลายอยู่เลย
ปั่นเข้ารอบสุดท้ายของ น้องกันพี่น้องเอ้ยของลุงกลมของพ่อบ้านกลมของเสี่ยวอัน พอดีแท็กพี่น้องเอ้ย
แล้วไม่ช่วยมัน
จกใส่เลย มันบ่ตายกระจกแหละ มันบ่ มันบ่แค้นกระจก
อืม
มันก็ได้จักสอบอันนี้ สองสี่หกแปดสิบ สิบสอง สิบสี่สิบหกสิบแปดฮะ สิบแปดสอบกากระต่าย อ่าโธ่ ผมก็ได้สิบแปดสอบหนึ่ง หรือว่ากินต้มเป็ดบ่จังเถิงนี่เนาะ
ได้
ฮะ
อยู่ได้
<laughs> ว่ายันว่ามากินต้มเป็ดก่อนนะจัง ซ่านี่
เอาเรื่องอยู่ เรื่องมันยาวเลยเรื่องสูง
เฮ้ย
นั่นแหละ
บ่ อันนี้มันซุ่ม
ตุ่มเหนียว
เออถ้ามันเปียกใครรู้ใครตี ถ้ามันเปียกใครแน่อันนี้มันซุ่ม เออสงสัยอันมันจะกินน้ำร้อยวะจ๊ะ
เฮ้ยละบ่ ข้ากะยามันนะคนยัดข้ากะยามันขนมรถเป็นเอาอันเร่งมันแห้งโพด
เอ้ย
ตายมาให้กูได้ปั่นครับ บ่ได้เคยเล่งแห้งบ่นี่จะเบิ่งพวกกูลำเบิด ข้ากะยามันนะเอาเข่าซะน้อยซะน้อย
เจ้าของร้านยัดเองรถ อยากได้แบบใดล่ะวะ <laughs>
แล้วอยู่ทางไหนว่าพูดว่ามันเล่งมันบ่ได้เคยเล่งแห้งคนนี้
เออ <laughs> เอาไปเอาไปเอามารถสิตายก่อนเลยแล้วกันเนี่ย อ้าว <laughs> คนงานหลายโพดว่าซั่น ผู้หนึ่งนี่ต้องจอบเบิ่งน้ำอย่างเดียวเลยพี่น้องย่านหม้อน้ำฮ้อนย่านหม้อน้ำแห้ง เบิ่งควันก็ออกในเงาท่อเซอะโอ้ ควันก็ออกในเงาพวกท่อเซย โอ้โหความมันฮ้อนนะ โอ้ ฮะ เออ ว่า พงจากจ้าบ่ เป็นตาตายเลยนะ ฟังเสียงเครื่องนี่ เติม เติมตลอดพี่น้องน้ำนี่บ่ได้หยุด
ทำทางให้เมียอีกแล้ว
เออ
โอ้ย
ไปพึ่งเนี่ยนะมันเองไปนี่ละ
เนี่ยเลยแล้วจะจะฮุบรถปั่นไปมาพอง
ปาดเด้อ
ขนาดเติมตลอดนะ โอ้ยยอดทุบเลย
เอาไข่มาต้มกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไข่มันต้มอยู่เนาะเนี่ย เดือดได้อยู่ลุม มันปูดเข้ามา
นอกอีกแล้ว
แค่นี้ ใครจะเกิดเนี่ย ตัก เออ ว่าเหนือแค่หนึ่งบัญชี
สี่สิบบ่ ว่านี่เจ็ดสิบบ่ เออ
แค่ย่อมย่อม
เออ
เป็นร่องซื่อๆหรอวะว่า
ทดสอบ
มันล้านไปเถอะ
ย่างไปเอาไม้ก็หาตัง
ว่า ลุงกลม กองเพื่องนี่มันกองข่าวร้อยแล้วได้เดี๋ยวนี้
แต่ยังมันกองทำกองเขาพันไม่ได้กองเพื่อน เอาไปเขาจะแห้งจม
ต้องอยากได้เพื่อนเนาะ กำไรน้ำเพื่อนยังว่า
ข่าวของก็ได้สามสิบดู
ของเจ้าก็แห้งยาวกันเลยสำคัญแต่ว่าของเจ้า
เออสำคัญแล้วแหละแต่ว่า
กระสอบนะเอามาหลายหลาย
ห่วยไปเอานะเฮือนลุงบอยไปได้อึดนะอย่านี่
มาดูแล้วมาเสียบดูแล้ว
นี่นะนี่มันยังมียังอีกเสียบบ่ได้เลยเบิด
อืม
ใส่หน่อยได้
เสียบหลายหลาย
เสียบหลายได้หลาย
อันอยู่แล้ว
ได้หลายคนได้ใส่ขาวศึกสอบ
เบี้ยงตัวนี้แล้วไปเบี้ยง
สีเบียงแม่ยังนะมันออกซ่าบ่
เสียบหลายได้หลายบ่แม่น
เสียบหลายหลาย ผมจะได้โลกมันเนาะ
ตบสเกียร์ว่างนะ ตาย กดสเกียร์ว่างนะหรือเปล่า
วี วีเฮิงในเฮิง
งัดเอาบ่ได้บ่
งัดไปงัดไปได้ไปแล้ว
ในใช้มันมันค่ายวันไหน บ่แล้วคำมันค่าคำมันค่าจนนั่นแหละงัด
งัดลงเลยนั่นโอ้ย
มันมันสิลงงัดงัดขึ้นมันชอกว่างมันเป็นหยัง
มันได้แล้ว ได้แล้ว
งัดขึ้นมามันก็ถือเออ งัดขึ้นมาพอแล้ว งัด
บ่ได้มันจังหวะเตะเตะขึ้นแล้วมันต่ำเลยได้หรือเปล่าคัน
มันไปแล้ว
ตำใสเดี๋ยวนี้มันมันอยู่ผี
เฮา
เอาเอามามันบิดนี่มันก็ได้เลยนี่งัด